ครับสวัสดีครับผมเบนซ์นะครับจากเพจสบายเดคอร์นะครับ คลิปนี้นะครับมาอธิบายประกอบใบเสนอราคานะครับในเรื่องของสเปคงานต่างๆนะครับก็เป็นของโครงการ โกเด้น นีโอ นะครับ โกเด้น นีโอ 2 พระราม 2 นะครับก็ผมได้แนบราคาไปใน ใบเสนอราคานะครับด้วยกัน 4 ราคาเดี๋ยวขออธิบายให้ฟังนะครับ ครับใน 4 ราคาก็จะมี 5,600 นะครับเอ้ยไม่ใช่ 56,000 นะครับเป็นราคาแรกนะครับ 63,000 ราคาที่ 2 แล้วก็ 101,000 นะครับ3ราคาแรกเนี่ยคือราคาของผ้าม่านรวมติดตั้งนะครับรวมทุกอย่างผ้าทึบผ้าโปร่งรางหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ราคาต่างกันตามสเปคผ้านะครับส่วนราคาสุดท้ายวอลเปเปอร์ก็คือ 30,000 บาทอันนี้รวมหมดแล้วนะครับก็ขอเป็นว่าเป็นราคาเหมาแล้วกันนะครับ 30,000 เนี่ย นะครับก็ อธิบายเรื่องวอลก่อนเลยนะครับว่าวอล 30,000 บาทเนี่ยประมาณไหนนะครับตอนที่อยู่หน้างานอธิบายบ้างแล้วแต่ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ โอเคก็จะเป็นวอลหน้าตาเล่มประมาณนี้เดี๋ยวมาดูเนื้อวอลนะครับประมาณไหนดูอีกรอบนะครับ โอเคเนื้อวอลนะครับเนื้อวอลก็เป็นวอลไวนิลนะครับเป็นวัสดุเป็นไวนิล แล้วก็ แป๊บนึงนะครับเพิ่มแสงหน่อย โอเคเป็นไวนิลนะครับใช้เวลาติดเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นสติกเกอร์นะครับก็คือเป็นวอลเหมือนที่เราไปดูที่บ้านตัวอย่างนะครับแต่ของเขาหน้ากว้างหรือหน้าแคบผมไม่แน่ใจแต่ของเราเป็นวอลหน้าแคบนะครับก็ตัวเนี้ยติดมาเรื่องรอยตรงรอยต่อไม่มีปัญหาสีนะครับเนี่ยถ้าเป็นประมาณนี้ก็จะเหมือนแบบบ้านตัวอย่างที่เราไปดูวันนั้นนะครับก็วันนั้นเราคุยจบแล้วก็ขอคร่าวๆสำหรับวอลประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวผ้าม่านนะครับที่มันมี 3 ราคานะครับราคาแรกก็เป็นผ้าประมาณนี้นะครับคือแบรนด์ทั่วไปนะครับแล้วก็ราคาที่ 2 ราคาที่3เนี่ยก็ขอเป็นเข้าแบรนด์ VC Fabric นะครับก็จะมี 2 เล่มที่มาอธิบายคร่าวๆนะครับโอเคก็เป็นแบรนด์ที่ส่วนใหญ่ใช้ทำบ้านตัวอย่างก็คือเกรดหรูนะครับ มาดูตัวแรกเลยนะครับเกรดแรกในราคาที่1นะครับที่เราเสนอไว้อยู่ที่ 56,000 นะครับ 56,000มาดูกัน โอเค 56,000 นะครับผ้าก็จะมีผ้าด้านผ้าเงามีหมดนะครับนี่พวกนี้ผ้าเงาเป็นผ้ากัน UV นะครับผ้าด้าน ก็มีลักษณะผ้าคือทั่วๆไปพื้นๆ หรือจะเป็นด้านมีเงาเงาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือมีค่อนข้างครบนะครับใน ประมาณนี้แบบทั่วๆไป ใช้กันทั่วๆไปที่ติดก็จะติดประมาณนี้แหละครับ ต่อมา แบบที่ 2 เป็นแบรนด์ VC แบบหน้ากว้างเมื่อสักครู่ก็เป็นหน้ากว้างนะครับซึ่งเวลาทำงานแล้วเนี่ยบ้านลูกค้าจะไม่มีรอยต่อของผ้าม่านนะครับ ตัวที่ 2 มาดูตัวนี้ก็ เป็นของแบรนด์ VC นะครับผ้าก็ บางตัวก็คล้ายๆกันนะครับ แต่เรื่องคุณภาพเขาเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ในเรื่องของตำหนิอะไรเนี่ยไม่ค่อยมีงานเวลาติดบ้านหรูๆเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพวกนั้นนะครับ มีพวกกระสอบก็มีนะครับ อันนี้ก็ เรื่อง detail ว่ามันดีกว่ายังไง ก็ลองไปดู จับผ้าจริงๆนะครับ แต่ว่าอันนี้เราติดบ่อยสุดนะครับ ในราคาเนี้ย ราคาแบบกลางๆ ส่วนตัวราคาสูงเป็นผ้าหน้าแคบนะครับ ตัวนี้นะครับผ้าหน้าแคบก็อาจจะมีรอยต่อบ้างแต่มันไม่ใช่สาระสำคัญเท่าไหร่เพราะมันจะถูกแอบไว้ด้านในนะครับสำหรับรอยต่อตัวนี้เป็นผ้ากันไรฝุ่นคือผมไม่รู้จะเอาผ้าตัวไหนมาตีก็ขอเป็นตัวแพงๆเลยนะครับส่วนถ้าไปดูหน้างานก็จะเลือกถูกกว่านี้ก็ไม่เป็นไรตัวนี้เป็นผ้าหน้าแคบกัน UV กันไรฝุ่นนะครับเป็นยังไงมาดูกัน ก็จะมีหลายแบบนะครับ texture มีค่อนข้างเยอะผ้าตัวผ้ามีน้ำหนักค่อนข้างหนักมีทุกสีทุกแบบเลยนะครับผมคิดว่าครอบคลุมหมดผ้ากระสอบผ้าอะไรในเล่มเนี่ยมีหมดนะครับแล้วก็คุณสมบัติในเรื่องของการกันไรฝุ่นนะครับมีตัวการันตีมีใบการันตีว่าผ่านการ มีมาตรฐานอะไรที่เป็นของ VC ว่าตัวนี้เป็นผ้ากันไรฝุ่นนะครับนี่ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับสำหรับผ้าที่มันมี3ราคาลูกค้าจะเลือกแบบไหนก็ได้นะครับ ได้หมดเลยแต่ว่าที่ต้องทำแยกให้ก็เพราะว่าผ้ามีหลายเกรดนะครับแล้วเราก็เลยทำ3ราคาไปดูคร่าวๆลูกค้าชอบแบบไหนแจ้งได้เลยนะครับส่วนประเภทม่านก็เป็นม่านจีบนะครับที่เราคุยกันไว้เป็นม่านจีบมีม่านจีบมีม่านพับแล้วก็มีมูลี่นะครับหน้าตาเป็นยังไงในใบเสนอราคามีอยู่แล้วนะครับถ้า ตรงนี้ถ้าลูกค้าดูแล้วโอเคก็ ทำ built-in ใกล้ๆเสร็จหรือยังไงก็ลอง พูดคุยกับผมคือผมว่าต้องไปวัดซ้ำไซส์อีกนะครับเป็นรอบสุดท้ายนะครับก็คลิปนี้ก็มีทั้งใบเสนอราคาแล้วนะครับแล้วก็มีทั้งสเปคคร่าวๆให้แล้วนะครับถ้าสงสัยอะไรก็สอบถามเรามาได้นะครับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ